สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่มิวมีจัดกิจกรรม Thai Food Rally นะคะ หรือ 泰国美食打卡与手工创作นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ น้องๆจะต้องได้ใช้ทั้งภาษาจีน ภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อทำภารกิจร่วมกับเพื่อนๆชาวต่างชาติ และนี่ก็คือเป้าหมายหลักของการจัดกิจกรรมนี้ค่ะ ก็คือเรียนภาษาแล้วเราต้องนำมาใช้นั่นเองค่ะ และในครั้งนี้นะคะ พี่มิวจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมกันที่ย่านของอร่อยนั่นก็คือวังหลังนั่นเอง และแน่นอนว่ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ นอกจากได้ชิมของอร่อยแล้ว น้องๆยังได้ฝึกใช้ทั้งภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ก็ยังจะได้พบกับเพื่อนใหม่ๆทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยด้วยค่ะ และการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการจัดแบบกลุ่มเล็กๆนะคะ เพื่อให้น้องๆทุกคนได้มีโอกาสมีส่วนร่วม และได้พูดคุยแลกเปลี่ยนภาษากันอย่างเต็มที่ค่ะ และด้วยเดือนธันวาคมเป็นเดือนแห่งความสุขนะคะ ก็เลยพิเศษสำหรับน้องๆนักเรียนที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป หากสนใจเข้าร่วมกิจกรรม Food Tasting Rally นะคะ ก็สามารถเข้าร่วมได้ฟรีเลย เพียงแค่แสดงบัตรนักเรียนตอนลงทะเบียนเท่านั้น สำหรับบุคคลทั่วไปหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทักสอบถามผ่านทางไลน์ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน